สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา รีวิว รถยนต์ Xpander Cross นะครับ ก็ซื้อมาได้ประมาณ ตอนนี้ 10 วันนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นรถที่ ขนาด กลางๆนะครับ เป็นรถ SUV นะครับ 7 ที่นั่งนะฮะ เป็นรถ cross over นะฮะ ก็คันเก่าเป็นนิสสันมาร์ชนะครับ พอมาใช้คันนี้ก็จะใหญ่ กว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ นี่ครับข้างในนะครับ ในส่วนของที่นั่งนะครับ เบาะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็ สังเกตว่าจะมีที่วางขวด เยอะมากนะครับที่ชอบเลยนะครับนี่ครับ ที่วางขวดค่อนข้างเยอะนะครับ มีที่เก็บของ เยอะมากๆเลยนะครับ นะฮะแล้วก็ จะมีเก็บเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จนะครับ ตรงนี้คือติดเพิ่มนะครับ ส่วนตัวนี้คือที่ให้มานะครับ ซึ่งในรถจะมี 3 จุดนะครับ ตัวนี้เราติดเครื่องกรองอากาศ Amway ด้วยนะครับ Atmosphere Drive นะครับ แล้วก็เสียบกับที่จุดบุหรี่ที่อยู่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มาดูตัวนี้ครับที่เป็น มีลิ้นชักเก็บของข้างใต้ด้วยนะครับ นี่ครับ ลิ้นชักเก็บของ ใต้ของผู้โดยสารนะครับ ส่วนพรมนะครับที่ให้มาก็จะเป็นพรมตัวนี้ครับ เป็นพรมเข้ารูปของมันเลยนะครับ ตัวนี้คือพรมจริงๆของเขาเลยนะครับ จริงๆเราใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ไปถอดซักเอานะฮะ แต่คนส่วนใหญ่มักจะซื้อ พรมอีกแบบมาปูนะครับ หรือรองด้วยพรมพลาสติกนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังกัน นะครับ สังเกตว่าจะมีที่ วางขวดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาดูด้านหลังนะครับ <coughs> ถ้าเป็นคนที่นั่งหลังนะครับ พื้นที่ผมว่าโอเคเลยนะครับ ตรงนี้เข่า สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ เบาะหลังก็ปรับเอนได้นะครับ สบายมากนะครับ พื้นที่ด้านหลังกว้างขวาง นะครับ ในส่วนของที่เป็นที่จุดบุหรี่เนี่ยครับ ที่มาอยู่ตรงนี้มันก็มีเห็นไหมฮะ นี่ครับที่จุดบุหรี่ นะครับ ทำให้เราสามารถที่จะ ติดเครื่องกรองอากาศได้โดยที่ เราไม่ต้องเพิ่มจุดชาร์จนะครับ ไม่ต้องไปซื้อตัวแปลงมาเองนะครับ คราวนี้ในส่วนของแอร์นะครับ ก็จะมีแอร์ด้านหลังด้วยนะครับ ตรงนี้มีถึง 4 ช่องเลยนะครับ เราสามารถที่จะ ปรับระดับความ แรงของลมได้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะออกด้านนี้ เปิดประตูปุ๊บ ลงมานะครับ แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปทางคนขับ นะครับ เพื่อที่จะไปสตาร์ทรถนิดหนึ่ง ร้อนนะฮะ ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้ว นะครับ ระบบของการสตาร์ทนะครับ ก็คือเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Engine Start Stop ได้เลย นะครับ เครื่องก็จะทำงาน ในส่วนของหน้าจอนะครับ ที่ผมได้มาก็เป็น หน้าจอ Android นะครับ ซึ่ง ตัวนี้นะฮะ คือ เรา ติดเพิ่มนะครับ ของเก่าไม่ใช่แบบนี้ นะครับ ของเก่าเป็นเล็กๆ น่ารักน่ารักเลยนะครับ ตัวแผงควบคุม ก็จะมีในส่วนของ ที่เป็น หน้าจอนะครับ หน้าจอที่เป็นดิจิตอลนะครับ หน้าจอดิจิตอลนะครับ ปรับโหมดได้โดยใช้ปุ่มนี้ นะครับ คราวนี้ตัว Android มาเป็นอย่างนี้ละนะครับ ในส่วนของ Air นะครับ เป็น Air แบบ manual นะครับ ก็มีแบบมาตรฐาน ทั่วไปนะครับ ใครที่ใช้แบบ manual มา อย่างของผมใช้ manual มาก็จะชินนะครับ ส่วนเกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ 4 speed ไม่ใช่ CVT นะครับ เย็นละนะฮะ ตัวนี้นะครับ การติดตัวกล้อง หน้ารถนะครับ ใช้กล้องของ Mitsubishi เลยนะครับ ซึ่งมันจะไม่เกะกะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองนั่งด้านหลังกัน คราวนี้เรา จะมาด้านหลังนะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเปิด ตัวนี้ลงไปได้นะครับ แต่ก่อนอื่นขอ ปรับเบาะนิดนึงนะครับ โอเค ตอนนี้ เราก็ จะเข้ามา ที่ด้านท้ายนะครับ ตรงนี้เป็นพรมนะครับ เป็นพรมที่มากับรถนะครับ เป็นพรมตัวนี้ นะครับ ซึ่งจริงๆก็ใช้ได้เลยแหละ นะครับ ถอดซักได้นะครับ เราก็สามารถที่จะปิด นะครับแล้วก็ดึง โอเคนะครับพอได้นะครับ ด้านหลังนี่ติดนิดนึงเพราะนั้นจริงๆเนี่ย นะครับด้านหลังนี้ อาจจะต้องดันเบาะไปให้สุดนะครับเดี๋ยวจะลองดันเพิ่มไปนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราดัน ไปที่สุดแล้วนะครับสังเกตว่า เราก็สามารถที่จะนั่งได้นะครับ แต่คนสูง170เนี่ยเข่ามันจะติดนิดนึงนะครับ จะติดนิดนึงนะครับแต่ก็พอได้นะครับ ตัวพนักนะครับ เราสามารถที่จะปรับเอนได้โดยการ ดึงนะครับดึงเชือกตัวนี้นะครับ พอเราปรับเอนไปนะครับ เราก็จะทำให้เรารู้สึกสบายขึ้นนะครับ นี่ครับแต่ยืดขาก็ถ้าเกิด คนสูงสัก170เนี่ยขามันจะ แบบนี้ครับ มันจะยืดได้แค่นี้จะยืดไม่สุดนะครับ มันจะต้องงอประมาณนี้ นะครับแต่ว่าก็ในระดับหนึ่งครับ ซึ่งถ้าเป็นคนตัวเล็กๆสูงสัก160นะครับ เด็กๆนั่งนี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ สามารถพับได้นะครับ ลองเอามานั่งข้างหลังแล้วก็โอเคเลย นะครับพอได้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็น ที่ วางแก้วนะครับแล้วก็ มี ตัวชาร์จตรงนี้อีกหนึ่ง นะครับก็ พูดถึงนะฮะนี่ก็พอได้นะครับเอา หัวก็พิงได้นะครับมีพนักพิงที่ สามารถปรับขึ้นมาได้เลย นี่นะครับต้องปรับนะครับไว้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ เวลาเรามีคนนั่งปุ๊บเราก็ต้องดึง มันขึ้นมาเลยนะครับ ต้องดึงมันขึ้นมานะครับ ถ้าไม่ใช้เราก็ปรับลงไป นะครับ โอเค ในส่วนของไฟนะครับตรงไฟข้างหลังก็มีให้นะครับ ที่จับก็มีให้ถึง5อันยกเว้นในส่วนของคนขับ นะครับเดี๋ยวเราจะ พับเบาะละนะครับ กดลงไปไม่ยากนะครับแล้วก็ ดันให้ขาดันก็ได้ปั๊บ เรียบร้อยละ ครับเดี๋ยวเราลง เดี๋ยวนะทำไมเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับตอนนี้ก็ออกมาจากรถละ นะครับ คราวนี้ คนขับออกมาข้างนอกนะครับข้างในไม่มีกุญแจมันก็จะเสียงดังนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปดับเครื่องนิดหนึ่ง นะครับ ตรงนี้เนี่ยติดฟิล์มกรองแสง 60 นะครับรอบคันนะครับ ก็ ข้างในก็จะเย็นสบาย นะครับสบายนิดหนึ่ง นะครับ นี่ครับความกว้างของมัน ประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยนะครับข้างหลังก็ได้อยู่นะครับ หลังสุดก็ต้องคนตัวเล็กนิดนึงนะครับ ดู แผงหน้าปัดนะครับก็ มีปุ่มให้เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็มีระบบ Cruise Control ด้วย โอเคนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับรีวิวสั้นๆสวัสดีครับ